สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของดาราชื่อดังในอดีต ที่ผู้เล่านี่โคตรชอบเลยนะครับสำหรับคุณอาโกวิท วัฒนกุล ที่มีผลงานทางด้านการแสดงมากมาย ทั้งภาพยนตร์ งานแสดงละคร ทั้งละครสั้น ละครยาว แล้วก็ผ่านมาแล้วทุกบทบาท ไม่ว่าจะเป็นบทพระเอก บทพระรอง บทร้าย บทคนดี ไม่ว่าผู้สร้างจะให้บทไหนมาก็ตาม คุณอาโกวิทรับได้หมด แล้วก็แสดงได้ถึงบทบาทสุดๆ จึงทำให้คุณอาโกวิทได้รับรางวัลต่างๆ มากมาย แล้วก็อยู่ในวงการมานานกว่า 40 ปีสำหรับคุณอาเมาหรือคุณอาโกวิทเริ่มมีผลงานการแสดงตั้งแต่ปี 2522 มาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งคุณอาโกวิทก้าวเข้าสู่วงการละครก่อนเข้าสู่วงการภาพยนตร์ ละครเรื่องแรกที่แสดงในปี 2522 ซึ่งก็จะมีทั้งหมด 2 เรื่องก็คือเรื่องขุนศึก และก็เรื่องสามสิงห์สำหรับภาพยนตร์เรื่องแรกที่แสดงในปี 2524 ก็คือเรื่องชายสามโบสถ์สำหรับชื่อเล่นของคุณอาโกวิทก็คือแอด แต่เพื่อนๆก็จะเรียกว่าเมา ซึ่งก็มาจากชื่อของพระเอกละครเรื่องขุนศึก ที่คุณอาเมารับบทเป็นพระเอกที่ชื่อไอ้เสมา แต่คุณตาสมจิตธรรมทัศน์ดาราดาวร้ายชื่อดังในอดีต เรียกชื่อจากไอ้เสมาเป็นไอ้สเมา จึงทำให้คนอื่นๆเรียกตามกันมาเรื่อยๆว่าเมา แต่ก็จะมีคนที่สนิทกันก็จะเรียกแอดเหมือนเดิมสำหรับประวัติและเส้นทางการก้าวเข้าสู่วงการของคุณอาโกวิท ชื่อโกวิทวัฒนกุลเป็นชื่อจริงนามสกุลจริง ที่นำมาใช้ในวงการด้วย มีชื่อเล่นว่าแอดหรือเมา เกิดเมื่อวันที่ 29 มกราคม ปี 2497 ปัจจุบันอายุได้ 71 ปี เกิดที่อำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิ เป็นลูกชายของคุณพ่อเกื้อ ซึ่งก็เป็นชาวจังหวัดสุรินทร์และคุณแม่มริวัน ซึ่งก็เป็นชาวบุรีรัมย์นะครับ เรียนหนังสือจบชั้นมศ.5 ที่โรงเรียนสิรินธรจังหวัดสุรินทร์ ในระหว่างที่เรียนก็เป็นนักมวยด้วย แล้วก็เคยต่อยมวยอยู่หลายครั้งสำหรับข้อมูลการก้าวเข้าสู่วงการของคุณอาโกวิทมีหลายข้อมูลมาก ก่อนที่จะเข้าวงการ คุณอาโกวิทก็เคยทำงานที่การรถไฟ เป็นพนักงานห้ามล้อรถ ด้วยหน้าตาที่หล่อเหลา เข้ม บึกบึน สมชายชาตรี จึงมีคนแนะนำให้คุณอาโกวิทไปสมัครเป็นดารา คุณอาโกวิทก็ใช้เวลานานหลายปีในการสมัครเป็นดารา จนต่อมามีคนแนะนำให้ไปสมัครเรียนการแสดงที่อัศวินศิลปะการแสดง คุณอาโกวิทจึงได้ไปสมัครเรียนที่อัศวินศิลปะการแสดงสำหรับคนที่สอนการแสดงในตอนนั้นก็คือ คุณณัฐนีสิทธิสมาน คนที่รับบทเป็นปอบหยิบ พอเรียนจบคุณณัฐนีก็พาคุณอาโกวิทไปสมัครเป็นดาราโทรทัศน์ที่ช่อง 3 ซึ่งในปี 2522 ซึ่งในตอนนั้นทางช่องก็กำลังจะสร้างภาพยนตร์โทรทัศน์เรื่องสามสิงห์ซึ่งในตอนนั้นก็ยังขาดตัวพระเอกอีกคนหนึ่งพอคุณอาโกวิทไปสมัครด้วยหน้าตาที่หล่อเข้มสมชายชาตรีทางช่องจึงให้คุณอาโกวิทเป็นหนึ่งใน3พระเอกจากเรื่องสามสิงห์ซึ่งก็รับบทเป็นก๊กเฮงแสดงร่วมกับคุณอาหนิงนิรุตสิริจันยาส่วนพระเอกอีกคนหนึ่งไม่มีชื่อนะครับในปีเดียวกันก็ได้รับบทพระเอกก็คือเรื่องขุนศึกจากบทประพันธ์ของไม้เมืองเดิมโดยมีคุณสักกะจารุจินดาเป็นคนคัดเลือกดาราซึ่งคุณอาโกวิทก็ได้ถูกคัดเลือกไปโดยไม่ได้บอกว่าจะให้แสดงบทไหนแต่ก็ต้องไปเก็บตัวที่บ้านของคุณสักกะเพื่อเตรียมความพร้อมหลังจากนั้นก็ได้ฝึกฝนศิลปะการแสดงคุณอาโกวิทใช้เวลาฝึกนานเกือบ3 เดือนคุณสักกะจึงบอกว่าเลือกคุณอาโกวิทให้มาเป็นไอเสมาพระเอกของเรื่องโดยมีคุณดวงดาวจารุจินดาเป็นผู้ให้การสนับสนุนด้วยเมื่อละครเรื่องนี้ออกอากาศก็ได้รับความนิยมเกินคาดและก็ได้สร้างชื่อเสียงให้กับคุณอาโกวิทเป็นอย่างมากหลังจากนั้นคุณอาโกวิทก็ได้มีผลงานการแสดงละครออกมาอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบันซึ่งก็มีมากกว่า100เรื่องเช่นเรื่องชลาลัยเพลิงกินรีไฟแสงโชนสางสยองทองประกายแสดเป็นต้นต่อมาในปี 2524 คุณอาโกวิทก็ได้รับบทเป็นพระเอกจอเงินครั้งแรกในภาพยนตร์เรื่องชายสามโบสถ์แสดงคู่กับคุณสุพรรษาเนื่องพิลมหนังเรื่องนี้เข้าฉายเมื่อวันที่ 22 สิงหาคมปี 2524 หลังจากนั้นเป็นต้นมาคุณอาโกวิทก็มีผลงานการแสดงภาพยนตร์มาจนถึงปัจจุบันโดยรับบทหลากหลายทั้งบทคนดีบทพระเอกบทร้ายคุณอาโกวิทมีผลงานการแสดงภาพยนตร์มากกว่า 150 เรื่องปัจจุบันคุณอาโกวิทก็ยังคงมีผลงานในวงการออกมาอีกอย่างต่อเนื่องแต่อาจจะไม่มากเหมือนกับสมัยก่อนสำหรับชีวิตด้านครอบครัวนะครับคุณอาโกวิทได้สมรสกับคุณวาสนาวัฒนกุลมีลูกสาวทั้งหมด3คนคนโตชื่อเมวดีคนที่2ชื่อมินทิตาซึ่งคนนี้ก็เป็นดาราพิธีกรร้องเพลงนะครับและก็คนเล็กชื่อมาทวีหรือน้องไมายซึ่งก็เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ในปี 2555 ซึ่งก็ได้สร้างความเศร้าโศกเสียใจให้กับครอบครัวของคุณอาโกวิทและญาติๆเป็นอย่างมากนะครับสำหรับคุณอาโกวิทได้รับรางวัลต่างๆมากมายอย่างเช่นในปี 2529 ได้รับรางวัลเมขลาดารานำชายดีเด่นจากละครเรื่องแม่เอิบในปี 2531 รางวัลตุ๊กตาทองดาราดาวร้ายฝ่ายชายยอดเยี่ยมจากเรื่องตลาดพรหมจารีปี 2544 รางวัลชมรมวิจารณ์บันเทิงนักแสดงประกอบชายยอดเยี่ยมจากภาพยนตร์เรื่องเกมล้มโต๊ะและก็ยังมีรางวัลอีกมากมายหลายรางวัลนะครับที่ยังไม่ได้ประกาศสำหรับด้านความเป็นอยู่คุณอาโกวิทและครอบครัวก็มีความเป็นอยู่สุขสบายดีไม่ได้เดือดร้อนอะไรสำหรับสุขภาพร่างกายก็ยังคงแข็งแรงดีนะครับนี่คือเรื่องราวของโกวิท วัฒนกุลดาราชื่อดังในอดีตถ้าหากว่ามีอะไรผิดพลาดอย่างไรนะครับก็ต้องกราบขออภัยด้วยสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆครับ